สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆกลับบ้านที่เนเธอร์แลนด์กันนะคะ วันนี้เออยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งจะเป็น วันที่สี่ที่เอบินมานะคะ สนามบินวันสุวรรณภูมินะคะ ไปดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ว่าเป็นยังไงมั่ง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิประตูเข้าที่เก้านะคะเพื่อนๆ พอเข้าไปแล้วก็จะมีรปภเขาติด เขาติด ติดเขาเรียกว่าติดอะไรนะ ติดเหมือนติดเอ่อเนี่ยค่ะเขาจะยืนติดเอ่อสติกเกอร์ให้นะคะ ว่าเราได้ผ่าน ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยืนติดสติกเกอร์แป๊บหนึ่ง นะคะเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูข้างในนี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ เอก็จะให้เพื่อนๆเห็นนี่คือบรรยากาศข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆถามเอว่าสายการบินเปิดหรือยังสายการบินพาณิชย์จริงๆแล้วยังไม่เปิดนะคะสายการบินพาณิชย์จริงๆแล้วยังไม่เปิดแต่จะเปิดเอ่อ special flight เฉพาะสายการบินบางสายเท่านั้นนะคะก็คืออย่างที่เอบินอ่ะปกติเอจะบินอีวาแอร์นะคะเอจะบินอีวาแอร์อีวาแอร์เนี่ยเขาจะโหลด ใต้ท้องเครื่องได้สามสิบโลหิ้วขึ้นข้างบนได้สิบสองโลของ เค แอล เอ็ม โหลดใต้ท้องเครื่องได้ยี่สิบสามโลเมื่อก่อนก็หิ้วหิ้วบนเครื่องได้เจ็ดโลตอนนี้ก็ให้หิ้วบนเครื่องได้สิบสองโลนะคะ แล้วก็เลยเอ่อตอนนี้อีวาแอร์ยังไม่ได้เปิดนะคะแล้วเราก็เลยมาของ เค แอล เอ็ม นะ เค แอล เอ็ม ก็คือเขาบินเอ่อเฉพาะ Special Flight ซึ่งไม่ใช่บิน แค่มารับคนจากสนามบินที่เมืองไทยอย่างเดียวนะคะเขาไปรับคนที่สนามบินสนามบินอื่นมาแล้วนะคะแล้วเขาก็มาจอดแวะรับคนที่เมืองไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ใน flight ที่เอบินคืนคืน วันที่สี่เนี่ย จะมีเอ่อเต็มนะคะจะเต็มแล้วก็จะมาจากหลายประเทศนะคะจะไม่ใช่ เฉพาะมาจอดที่ประเทศไทยนะเขาบินไปรับคนจากประเทศอื่นเสร็จแล้วเขาถึงมาจอดรับคนที่ประเทศไทยซึ่งในวันที่ บินเนี่ย เอจะ สังเกตเห็นว่า คนที่ลงที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ย ประมาณแค่ไม่ถึงสิบคนนะคะ เอคนที่ลงอัมสเตอร์ดัมนี่ประมาณไม่ถึงสิบคนคลิปนี้เป็นคลิปที่เอบันทึกนะคะเพื่อนๆไม่ได้คลิปสดเป็นคลิปคลิปที่เอบันทึกไว้ นะคะลงที่อัมสเตอร์ดัมไม่ถึงสิบคนแล้วหลังจากนั้นเขาก็ต่อเครื่องไปฝรั่งเศสไปเออเดนมาร์กไปเบลเยียมไปเออเยอรมันอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะต่อไปทางโน้นกัน หรือบางคนเขาก็ต่อไปนอร์เวย์ไปอะไรกันก็มีนะคะ ที่แน่ๆก็คือวันนั้นที่เอลงก็คือมาลงที่อัมสเตอร์ดัมไม่ถึงสิบคน นะคะไม่ถึงสิบคนก็มารับกระเป๋าก็หลงเหลงนะคะก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูตอนรับกระเป๋านะคะเพราะว่าเราก็ไม่สบายตัวด้วยนะคะในวันที่บินเราก็ ไม่ค่อยสบายตัวเราเหมือนปวดแขนปวดไหล่นะคะปวดไหล่แล้วเราก็เลยไม่ได้ถ่าย แพ้ ไม่ได้ถ่ายตอนรับกระเป๋าที่สนามบินสคิปโฮลให้ดูแต่ถ่ายบรรยากาศที่ สนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้ให้ดูนะคะคือวันที่สี่กันยายนนะคะนี่คือวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะพอไปถึงสคิปโฮลคือเหมือนว่าเราบินสคิปโฮลที่เนเธอร์แลนด์นะคะเหมือนว่าเราบินข้ามเวลา ก็คือเวลาที่เมืองไทยอ่ะมันจะเร็วกว่าหกชั่วโมงใช่ไหมคะเราก็ขึ้นเครื่องประมาณ ห้าทุ่มเกือบหกทุ่มนะคะเครื่องออกประมาณเกือบหกทุ่มแล้วเราก็ไปถึงที่สคิปโฮลก่อนเวลาเพราะว่าเอ่อ เรียกได้ว่าเวข้างบนน่ะ เขาไม่ เขาไม่คือเมื่อก่อนมันสายการบินพาณิชย์มันเปิดใช่ไหมเครื่องบินข้างบนมันวุ่นวายเขาก็ต้องหารันเวย์จอดแล้วก็หาเวลาให้เราลงจอดใช่ไหมให้เครื่องบินลงจอดแต่ทีนี้เราไปถึงเร็วเร็วก่อนกำหนดนะคะก็ปกติบินมันจะลงไปประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงเช้าของเนเธอร์แลนด์แต่นี่เราลง หกโมงเช้านะคะเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะเพราะเวข้างบนอ่ะ ก็คือเหมือนทางข้างบนมันโล่งไงมันโล่งมันจราจรมันไม่ติดขัดไงจราจรบนเครื่องบินก็ติดขัดนะคะเพื่อนๆเวลาสายการบินเขาเปิดเนี่ยเดี๋ยวสายการบินนู้นบินสายการบินนี้บินเพราะฉะนั้นเขาก็มีเวจราจรข้างบนของเขาเหมือนกันทางอากาศนะคะเพราะฉะนั้นของเรามาเที่ยวบินเที่ยวนี้ก็มาเร็วเป็นพิเศษคือลงหกโมง ตอนลงเนี่ยลุงฮันก็ ยังมาไม่ถึงเลยนะคะเดี๋ยวจะดูท้ายๆคลิปจะมีคลิปที่ไปรอลุงฮันอันนี้ก็คือให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศในสนามบิน สุวรรณภูมิก่อนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เอ๋ก็จะเห็นนะคะเห็นว่ามีคนไปออสเตรเลียไปออสเตรเลียแล้วก็ไปสวิตอะไรอย่างเงี้ยมีบินสายการบินลุฟท์ฮันซ่านั่นแหละนะคะหรืออะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนั่นแหละค่ะเขาบินก็บินด้วยนะคะอาจจะเป็น special flight เหมือนกันอาจจะเป็น special flight คือเขาบินไม่ได้บินมาเฉพาะที่เอ่อที่ ไทยที่เดียวก็จะรับที่อื่นด้วยแล้วมาแวะรับที่ไทยบางสายการบินก็อาจจะมารับที่ไทยก่อนแล้วก็ค่อยบินไปรับที่อื่นอะไรแบบนี้ก็มีนะคะณตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วมีเพื่อนๆถามว่าพี่เอ๋แล้วพี่เอ๋กลับยังไงยังไงแบบไหนซึ่งตัวจริงๆแล้วไอ้ขากลับนี่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่า ของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเปิดรับของคนยุโรปเอมีพาสดัตนะคะก็เอไม่ค่อยห่วงตรงนี้เท่าไหร่ขอให้ถ้าสายการบินบางสายเปิดเราก็สามารถไปต่อนั่นบินต่อจากนู่นไปนี่ได้แต่อันนี้เอบินตรงนะคะเอไม่ได้ต่อนะคะ แล้วก็ การซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อยังไงการซื้อตั๋วเครื่องบินก็โทรเข้าที่สายใครอยู่อัมสเตอร์ดัมนะคะหรือใครจะไปต่อที่นอร์เวย์หรือที่อะไรก็ต้องเช็คให้ดีว่าจากสนามบินที่ มีเครื่องบินต่อไหมจากสนามบิน แต่ละที่มีเครื่องบินต่อไปประเทศท่านไหมก็ต้องเช็คกันให้ให้ด้วยนะคะแต่ของเอเอบินตรงมาอัมสเตอร์ดัม ก็เอติดต่อกับสายการบินเลยนะคะติดต่อกับสายการบินก็คือโทรคือเขา book ไม่ได้นะคะเอ book ไม่ได้เอเข้าไปดูหน้าเพจแล้วเอ book ไม่ได้เอก็เลยต่อสายตรง ไปที่สายการบินเขาให้เขา book ให้พอให้เขา book ให้เอก็ซื้อน้ำหนักกิโลด้วยนะคะก็ขาเที่ยวเดียวนะคะตอนขามาเอก็จ่ายเที่ยวเดียวของ เค แอล เอ็ม เหมือนกันตอนขามาเอจ่ายสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ายูโรนะคะรวมกระเป๋ายี่สิบสามโลหิ้วขึ้นบนเครื่องสิบสองโลนะคะตอนขาไปเอก็จ่ายประมาณเอ่อ หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทแล้วก็คือเอซื้อน้ำหนักกระเป๋า น้ำหนักกระเป๋าด้วยนะคะเอซื้อน้ำหนักกระเป๋ายี่สิบสามโลหนึ่งร้อย เอช นะคะยี่สิบสามโลหนึ่งร้อย เอช เฉพาะน้ำหนักกระเป๋าแรกยี่สิบสามโลหนึ่งร้อย เอช แต่ว่าถ้าซื้อไปอีกอาจจะแพงนะคะอาจอาจอาจจะแพงคือเขาให้เฉพาะเอ่อน้ำหนักกระเป๋าแรกหนึ่ง หนึ่ง ยี่สิบสามกิโลหนึ่งร้อย เอช นะคะเอก็ได้ซื้อไว้เรียบร้อยนะคะเอก็ซื้อเรียบร้อยแล้วก็บินนะคะตกลงเอบินน้ำหนักกระเป๋ารอบนี้ก็คือสี่สิบหกโลโหลดใต้ท้องเครื่องสี่สิบหกโล หิ้วขึ้นเครื่องได้อีกสิบสองโลนะคะ นั่นแหละค่ะเอก็ซื้อเสร็จแล้วก็เบ็ดเสร็จก็ สองหมื่น นิดๆนะคะ สองหมื่นห้าร้อย หรือประมาณนี้แหละ สองหมื่นเจ็ดร้อย หรือ สองหมื่นห้าร้อย เนี่ยค่ะนี่แหละค่ะรวมน้ำหนักกระเป๋าแล้วเที่ยวเดียวนะคะขากลับเที่ยวเดียวนะคะเอก็ซื้อมาติดต่อสายการบินเลยนะคะถ้า book ไม่ได้ถ้า book ที่หน้าเว็บไซต์ไม่ได้ก็ให้โทรติดต่อที่สายการบินเลยนะคะอันนี้คือเอเช็คอินเสร็จแล้วนะคะพอเอเช็คอินเสร็จเอก็เข้ามาข้างในเพื่อนๆก็จะเห็นบรรยากาศนี่คือเข้ามาข้างในหลังแบบหลังด่านตม.ก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากด่านตม.แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะเอทำคลิปตัดต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันไม่ได้ถ่ายทุกคลิปนะคะไม่ไม่ไม่กล้าถ่ายก็จะเห็นมีข้างในร้านค้า จะเปิดบางร้านบางร้านก็ปิดบางร้านก็จะเปิดนะคะก็ไม่ได้เปิดทุกร้านนะคะ นี่ค่ะก็จะมีฝรั่งบางคนเขาก็จะกลับประเทศของเขาด้วยนะคะอย่างจิมทอมสันนี่เขาก็เปิดนะคะบางร้านเขาจะเปิดบางร้านเขาก็ปิดนะคะแล้วเอก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในอีกนะคะเข้าไปดูข้างในอีก เอ่ออย่างที่บอกนะคะว่าสนามบินสคิปโฮลเนี่ยบรรยากาศเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิมากเลยนะคะเพื่อนๆจะเห็นตอนท้ายๆเอจะเอาคลิปไป ติดไว้ให้ตอนท้ายๆนะคะนี่ค่ะก็จะมีคนแค่นี้ละค่ะพอดีเอมาดูราคาที่จิมทอมสันนิดนึงนะคะราคาดูราคาผ้าดูราคาผ้าพันคอพอดีลุงฮันเขาเคยซื้อผ้าพันคอให้เพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขายังไม่ได้จ่ายตังค์ก็เลยมาดูราคานี่พอเราเข้า เราเดินเลยมาจากทีมจิมทอมสันข้างในมันก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศที่สนามบิน สุวรรณภูมิในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มีบางร้านเปิดแล้วก็บางร้านไม่เปิด ขนาดเอบอกว่าเอจะซื้อนาฬิกาไปให้ลุงหันนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ร้านนาฬิกาก็ปิด นะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อให้ลุงหัน พอลงที่สคิปโฮล ก็ไม่มีเหมือนกัน นะคะเพื่อนๆ ลงที่สคิปโฮลก็ไม่มีเหมือนกัน บางร้านเขาก็ปิดนะคะ ปิดซะส่วนใหญ่นะคะ โดยส่วนใหญ่บางร้านเขาก็ปิด อันนี้คือเพื่อนๆเห็นนี่ก็คือภายในนะคะ ภายในที่เราเดินช้อปปิ้งกัน ก็จะเป็นบรรยากาศวันที่ณวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือส่วนใหญ่เขาจะปิดกัน เขาจะเปิดแค่บางร้าน นะคะ อันนี้คือทางที่เอ๋กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เอ๋จะมีกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วปล่อยคลิปไปแล้วนะคะ กินก๋วยเตี๋ยว พอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเอ๋ก็จะไปลงไปโซน โซนอ่าของ เอ E E ประตูอยู่ที่ อี ห้า นะคะ เกตห้านะคะ เอก็จะลงไปนะคะ เนี่ยก็ลงไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ลงไปก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้แหละค่ะ เอก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวไปดูที่สนามบินสคิปโฮลกันนะคะ เดี๋ยวไปดูที่สนามบินสคิปโฮลกันนะคะ เรามาถึงสนามบินสคิปโฮลแล้วรอลุงหันค่ะ เดี๋ยวไปดูลุงหันมารับภรรยาหน้าตาจะเป็นยังไง ช่วงนี้เพื่อนๆก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ บรรยากาศรอบข้างก็เหมือนสนามบินสุวรรณภูมินะคะ สนามบินสคิปโฮลโดยส่วนใหญ่ก็จะปิดนะคะ จะเปิดแค่บางส่วนนิดๆนะคะ มีเพื่อนๆถามเอว่าเขาการันตีไหมมาถึงเนเนเธอร์แลนด์ ณ ตอนนี้นะคะ รัฐบาลออกกฎตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนแปด ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนแปด จนถึงวันที่ เจ็ด เดือนเก้า ใครมาจากประเทศไทยก็คือไม่ต้องถูกการันตัวในบ้านนะคะ ไม่ต้องถูกการันตัวในบ้าน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนแปด จนถึงวันที่ เจ็ด เดือนเก้านะคะ ไม่ต้องถูกการันตัว แล้วหลังจากนั้นรัฐบาลเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เขาก็จะดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็เพื่อนๆต้องคอยติดตามข่าวหน้าเพจของรัฐบาลนะคะ เขาจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่การันตีไม่ไม่การันตีจากไทยไปตลอดไม่ใช่นะคะ เขาจะดูเขาจะดูว่าสถานการณ์เป็นยังไง บางที เดือนหน้าเขาอาจจะการันตีก็ได้ เดือนนี้ก็ไม่การันตี เดือนหน้าเขาอาจจะการันตี เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆดูติดตามเพจ ติดตามข่าวของรัฐบาลไทยด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง อัดคลิปแล้วยอดเงิน สั่งน้ำปลาร้าตาโคออแลนด์เข้าขออภัยด้วยนะคะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเอก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยอะไรยังไงนะคะ ถามเอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอขอไปรับยอดน้ำปลาร้าแป๊บหนึ่งนะคะ ยอดเงินเข้าเราแจ้งยอดสลิปชื่อที่อยู่ค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ